สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสฟลุ๊ค ณธัชที่แจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องพี่ชาย my bromance1 ในปี 2557 ต่อมาปี 2562 เจ้าตัวก็พูดถึงอีกครั้งนะคะ ถูกพูดถึงอีกครั้งในซีรีส์วายเรื่องด้ายแดง คู่กับหนุ่มโอห์ม ฐิติวัฒน์ทำให้มีแฟนคลับ MY BULE นะคะของโอห์ม-ฟลุ๊ค เกิดขึ้นมากมายทั้งในและต่างประเทศในปัจจุบันฟลุ๊ค ณธัชมีผลงานมากมายทั้งผลงานการแสดงซีรีส์วายภาพยนตร์แล้วก็ผลงานเพลงด้วย
โดยเจ้าตัวนะครับเผยว่าหลังจากที่มีผลงานที่หลากหลายนะครับก็ทำให้แฟนคลับนะครับที่หลากหลายกลุ่มเนี่ยก็มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับที่มีแฟนๆคอยสนับสนุนนะครับเวลาเดินทางไปไหนแฟนก็จะมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่ได้เคยคิดเลยนะครับว่าจะมีคนมา support เยอะขนาดนี้อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอย support ตลอดเวลาแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้เจอแฟนคลับน้อยลงครับเพราะว่าโควิด -19 แต่ก็ในอนาคตครับก็จะพยายามหากิจกรรมนะครับที่จะได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากกว่าเดิมครับ
เรียบร้อยใช่ไหมคะ เหลือรอออกัสแป๊บนึงน่าจะเสร็จละ
ก็ รู้สึกดีใจครับ เหมือนช่วงนี้มันก็จะยังมีมาตรการที่มันต้องคุมเข้มอยู่อะไรเงี้ย ก็จะต้องจำกัดแฟน
มาเล่นหนังแบบสายทั่วไปแล้วอะไรเงี้ยมีคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นเป็นยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดีใจครับ คือเราไม่คิดว่าจะมี คนที่เขาจะมารัก support เราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ support เรามาตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ